องสามขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ่ห้ามพร้อม
สวัสดีค่ะ น้องอะอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอเสียงพี่น้อง น้องบุญมากนะจ๊ะ ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเลยเอาไหม ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ ขอบคุณมาลัย บ้านฮักบอสน้อยอาอายนะคะ แล้วก็บ้าน นกสมปิ
ค่ะ
แล้วก็
โอ้โอ้ไม่อย่างไร
แล้วก็ อะไรล่ะ คุณย่าจีนบ้านนางฟ้าค่ะ ขอบคุณความหาความแพงที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอาอายนะคะ ค่ะ
อันซื้อยังก่อน้องอายอายสกุณาพร
ค่ะ จ้า
ใส่สุดนี่เขาคือคือ
คืออย่าง
คือไม่ยังเย็นจักรจันดาวไพ่
คือหยัง
<laughs>
หนูเป็น เอฟ ซี ยาเย็นเลยจ้ะ
ตี
แม่น
ได้จากเพลงบอกขึ้นไปเอฟซี
บลู
บ่รู้ว่าเพลงไหนคือเพลงยาเย็น
อืมหลายเพลงนะลูกเนาะ
ลมพัดเย็นเห็นไหม เคยได้ฟังบ่
อย่าเอิ่นหาลม
ฮะ
ฮะ
ไม่ห่างหน่อย
ไม่ห้างน้อยเด้อเออเพลงยาเย็น
ปลื้มจังเลยที่เราเอ่ยไม่คนสนใจแต่ไม่ไหวก็วักกะวนวนใจจริงเนาะพอแล้วค่ะ
คือเอาหน่อยเถอะ
กันเราเป็นแม่ห่างหน่อยพอแล้วค่ะ
เออ
ดีแล้วล่ะลูกหลานลูกหลานยังหูจักพ่อเด้
เออ
คัดพ่อหนูร้องนี่บ่หูจักพ่อ
อีพออีพอมักมวน
อุ๊ย อุ๊ยยาย
อะไร
นิ้วอัปลักษณ์
เฮ้ย นิ้วอะไรนะ
นิ้วอัปลักษณ์
จะโชว์ทำไมพี่ ไม่เกินสามวันหรอก
ทำไม
ขาย
อ่อนซ่อนเนาะ เอาพี่น้องครับฝากน้องอะ
ฮะขอเพลง
ฮะ
คู่กับพ่อหน่อย อ๋อบ่มีค่ะ มีแต่ตัวลูกค่ะยาย
เพลงคู่กับพ่อเหรอ
ตัวลูกว่าจังได พอแล้ว ตัวลูกว่าจังได จึงลอยไปกินเหล้าทุกวัน ในยามพ่อนั่งกินกันพ่อบอกลูกคนนี้จังได เอาพ่อแม่บังหน้าแม่นบ่ หรือเอายาหนูบังใจ ถ้าบ่หรือตนอาอายก็ย่านยาหอยแน่เด้อ
ไม่ต้องห่วงเลยคอยรู้แล้ว คอยรู้แล้ว
ฮะ วางตัว
เปิดตัวเปิดตัวไม่ใช่ลงตัว
อ่า ค่ะช่วงเวลาต่อจากนี้
ช่วง
อ่ะช่วงก็ได้ช่วงเวลาต่อจากนี้ขอเชิญพบกับ
เชิญ